ทีมค้นหาสามารถกู้กล่องดำกล่องที่สองส่วนที่สองนะคะของเครื่องบินสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ QZ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ขึ้นจากทะเลชวาได้แล้วนะคะซึ่งส่วนที่สองนี้เป็นส่วนที่บันทึกบทสนทนาของนักบินท่ามกลางความเชื่อมั่นของหลายฝ่ายว่าจะทำให้ทราบสาเหตุการตกที่แท้จริงค่ะ สื่อท้องถิ่นของอินโดนีเซียรายงานนะคะว่าทีมค้นหาเครื่องบินสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ QZ แปดห้าศูนย์หนึ่ง สามารถกู้กล่องดำส่วนที่สองซึ่งบันทึกการสนทนาของนักบินขึ้นจากทะเลชวาได้สำเร็จหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะสามารถกู้กล่องดำส่วนแรกที่มีข้อมูลเกี่ยวกับสภาวะต่างๆขณะทำการบินได้สำเร็จและกำลังส่งกล่องดำส่วนแรกไปยังกรุงจาการ์ตาเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปค่ะ ซึ่งคาดว่าจะได้ผลที่ชัดเจนนะคะประมาณสองสัปดาห์ความสำเร็จในการกู้กล่องดำทั้งสองส่วนขึ้นมาจากทะเลชวาครั้งนี้ทำให้เกิดความหวังว่าจะสามารถไขปริศนาถึงสาเหตุที่แท้จริงของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นได้ในเร็ววันนี้ค่ะเพราะว่าจนถึงขณะนี้แม้ว่าหลายฝ่ายจะตั้งสมมุติฐานตรงกันนะคะว่าสภาพอากาศที่ย่ำแย่ในวันเกิดเหตุอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เครื่องบินนั้นตกลงสู่ทะเลชวาแต่ก็ยังคงมีความเห็นที่ขัดแย้งกันค่ะโดยเฉพาะในประเด็นที่บอกว่าเครื่องบินลำนี้ระเบิดก่อนตกลงสู่ทะเลเนื่องจากระบบ ปรับความดันภายในตัว
Moving over its surface.
เครื่องนั้นขัดข้องเพราะว่า
The plane will experience sudden loss of lift and stall.
เครื่องบินไต่ ระดับความสูงกระทัน
The aircraft may have also been traveling too slow at the altitude it was flying.
หันหรือระเบิดภาย หลังจากที่ตัวเครื่องกระแทกผิวน้ำในทะเลแล้วกันแน่ค่ะ
Thin airflow at higher altitude.
นอกจากนี้นะคะยังมีข้อ สันนิษฐานด้วยว่าเครื่องยนต์
AirAsia Airbus A three twenty may have tried to avoid a storm by rapidly climbing to high altitudes.
อาจดับกลาง อากาศเนื่องจากเครื่องบินไต่ระดับ ความสูงขึ้นกระทันหันด้วยค่ะ
When an aircraft is in flight, airflow over the wings.